สวัสดีครับ วันนี้วันที่เจ็ดกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เราก็ได้เก็บเมล็ดเหลืองอินโดกับแดงอินโดนะครับ ขัดกำมะหยี่ออกแล้ว ก็จะสวยแบบนี้นะครับ ต้นกล้าเขายังอยู่เยอะนะครับ นี่ไซส์เมตรห้าสิบ เมตรหกสิบ เมตรเจ็ดสิบนะครับ เยอะ กล้าไม้เพียบ มันเพียบอยู่นะครับ เดี๋ยวไปส่งพี่เทพกำแพง เซียนพระบนพันทิพย์พลาซ่านะครับ ฉายาเทพกำแพงนะครับ พี่เทพที่รักเราที่เคารพรักของเรานะครับ ท่านก็ได้สั่งกล้าไม้เมล็ดจำนวน หนึ่งพัน ต้นนะครับ ท่านเห็นคุณค่ากล้าไม้เมล็ด อันนี้ผมปลูกไปนี่นะครับ สามปีกว่าครับ ออกลูกหมดเกือบทุกต้นเลยนะครับ ปีหน้าหกเก้าก็น่าจะสี่ปีกว่า ก็ออกหมดทุกต้นแน่นอนนะครับ ปีนี้ก็ออกเกือบหมดแล้วนะครับ สามปีกว่าไม่ถึงสี่ปี ก็ให้ผลผลิตแล้วครับ ไม้ที่โตเร็วคือไม้ที่เราลงมือปลูกเลยนะครับ ลูกเขาก็จะสวยอย่างนี้นะครับ หอมมากๆ รับประทานก็อร่อยนะครับ มีประโยชน์เยอะด้วยนะครับ อธิบายไม่ถูกต้องไปศึกษาดูนะครับ ถึงจะรู้แน่ชัด อันนี้ลูกที่ต้นนะครับ อันนี้ก็เริ่มสุก จะหมดต้นแล้วนะครับ แดงเกือบหมดต้นแล้วนะครับ ดกมากๆ อันนี้นะครับ อินโดนะครับ นี่ สามปีกว่านะครับ ต้น ออกลูกดกมากๆ ผมปลูกทดลองทุกอย่างนะครับ ถึงรู้ว่าสามปี แต่บางส่วนเขาบอกเจ็ดปี ไม่จริงครับ ถ้าปลูกดูแลเขาอย่างดีเขาก็จะให้ผลผลิตเราเร็วนะครับ ปัจจัยหลักเลยคือน้ำนะครับ ปัจจัยหลัก เป็นไม้ที่ค่อนข้างชอบน้ำ แต่ถ้าไม่มีน้ำ เขาก็อยู่ได้ เขารอดได้นะครับ แต่เขาก็จะให้ผลผลิตเราช้านะครับ เติบโตช้านะครับ ตอนนี้ลูกใหญ่มากนะครับ สองลูกน่าจะได้โลนะครับ เพราะลูกน้อย ถ้าเขาออกลูกน้อยลูกก็จะใหญ่นะครับ ถ้าออกเยอะก็ลูกก็จะเล็กนะครับ สายพันธุ์อินโดนะครับ อันนี้ของเราเหลืองอินโดกับแดงอินโดนะครับ ตัวนี้ลูกใหญ่มากๆนะครับ ลูกใหญ่ย้ายใหญ่ ออกน้อยลูกก็จะใหญ่นะครับ ออกเยอะลูกก็จะเล็ก เป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างตรงนะครับ ค่อนข้างตรงมากๆ ไม้ที่สารพัดประโยชน์นะครับ ปลูกบ้านสร้างเรือน ทำดนตรีไทย ทำระนาดเอกนะครับ นี่นะครับ สามปีกว่าๆปลูกวันเดียวกันใครจะเริ่มเติบโตก็ไม่เท่ากันนะครับ เราก็ปลูกสารพัด สารพัดไม้นะครับ ไม้ประโยชน์ใช้สอยนะครับ ประโยชน์อนาคตนะครับ